ฝนตกค่ะ ถนนเทพารักษ์สำโรงค่ะ นี่ <laughs> น้ำท่วมค่ะ น้ำท่วม ฝนตกหนักน้ำก็ท่วมนะคะ อันนี้ใกล้จะถึงสาม
อันนี้ตรงช่วงใกล้ๆสำโรงนะคะทุกคนใกล้ๆสามแยกสำโรงแต่ตอนนี้เราลงมาเดินเพื่อจะถ่ายว่าน้ำท่วมไปถึงไหนนะคะถนนเทพารักษ์ เอ่อ บางพลีสำโรงค่ะสายนี้ค่ะสมุทรปราการวันนี้ฝนตกตั้งแต่อ่าอาจจะประมาณห้าโมงกว่าๆหรืออะไรเนี่ยแหละค่ะ คิดว่าประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าเราจะอยู่บิ๊กซีปู่เจ้านวดอยู่ค่ะนวดเท้าอยู่นะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้ตอนเวลาเราถ่ายนี้ก็ประมาณ สองทุ่ม ตอนที่เราขับรถออกมาแล้วจนกว่ามาถึงนี่เพราะว่าเข้ามาในซอยนะคะ ในซอยหลัง บิ๊กซีปู่เจ้าค่ะน้ำก็จะท่วมในซอยหมดเลยนะคะอันนี้คือที่นี่คือสมุทรปราการนะคะแต่ถนนที่เราถ่ายนี่เดินถ่ายมานี่ก็คือ ตรงใกล้ๆสำนักงานเทศบาล ประกันสังคมค่ะตรงนี้นะคะประมาณนี้นะคะและเราก็เดินไปค่ะตอนที่ฝนตกเราก็จำได้ประมาณนั้นแหละเพื่อนๆแล้วพอเราออกมาจากบิ๊กซีเพราะติดฝนอยู่ใช่ไหมทุกคนพอเราออกมาเราก็ฝนยังไม่หยุดตอนนี้ก็ใกล้จะสามทุ่มแล้วนะคะ เพราะว่าสองทุ่มห้าสิบค่ะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยจะท่วมประมาณนี้ฝนก็เริ่มแบบ ตกปล่อยๆแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้คือฝนตกหนักมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะอันนี้ตรงเซเว่นใหม่ที่เคยมาถ่ายค่ะ เราก็จะเดินไปแบบดูน้ำท่วมประมาณไหนนี่ค่ะ น้ำก็จะอยู่ประมาณนี้ยังไม่ลดเพราะฝนยังตก ตกต่อเนื่องอยู่นะคะทุกคน ตกโดนฝนด้วยแม่จ๋าก็เลยเป็นหวัดเลยค่ะตอนนี้นะคะ แล้วทีนี้เนี่ย ดูดิรถขับท่วมล้อเลยนะคะทุกคนครึ่งล้อนะคะขอโทษที ครึ่งล้อค่ะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะเส้นทางไปสำโรงนะคะตรงไปสำโรงแล้วก็ไป ถึงสามแยกก็ ปากน้ำ ที่นี่คือสมุทรปราการค่ะเพื่อนๆเย็นชุ่มฉ่ำเลยค่ะตอนนี้แม่จ๋าก็เป็นหวัดแล้วค่ะโดนฝนค่ะก็ต้องอาบน้ำนะคะทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วย โอเคค่ะฟังเสียงน้ำกันนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนรักษาสุขภาพสุขภาพแข็งแรงนะคะ
น้ำท่วม
ซอยนี้น้ำไม่ถึงนะคะ น้ำไม่ท่วมนะคะ แต่ซอยที่เราผ่านมานู่นน่ะคือน้ำท่วมเลยค่ะทุกคนค่ะ ซอยนี้ยังบอกยังดีที่น้ำไม่ท่วมบ้านนะคะทุกคน